ครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Bibury Pool Villa นะครับคลิปนี้เนี่ยอย่างที่เราคุยกันไว้นะครับว่าเราจะมาคุยในเรื่องของการกู้บ้านนะครับมันยากมันง่ายยังไงนะครับซึ่งวันนี้เรามีคำตอบแน่นอนนะครับพร้อมกับมาคุยกันด้วยว่าเอ๊ะการคำนวณเบื้องต้นเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมีความสามารถในการซื้อบ้านอยู่ที่เท่าไหร่นะครับยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพจของเราหรือว่าช่องทางของเราเนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ให้ข้อมูลหรือว่าข่าวสารเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับเรามาอัปเดต construction กันก่อนนะครับสำหรับเฟสห้าของเรา A Private Pool Villa by Bibury นะครับตอนนี้ก็อัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับ A Private Pool Villa นะครับ by Bibury นะครับตรงนี้เนี่ย location ค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่ถึงห้านาทีนะครับคุณก็สามารถไปที่ทะเลบางแสนได้แล้วนะครับเพราะว่าเราอยู่ในจุดที่อยู่ใกล้กับถนนข้าวหลามนะครับสามารถเดินออกไปนิดเดียวนะครับแล้วก็เข้าไปในแหล่งชุมชนหรือว่า community ต่างๆของบางแสนหรือว่าเป็นจุดไข่แดงของบางแสนได้เลยนะครับเอาละครับอย่างที่เราได้คุยกันไว้นะครับก็คือจะมาคุยในเรื่องของการยื่นสินเชื่อบ้านนะครับหรือว่าการกู้บ้านนั่นเองนะครับแน่นอนครับอันดับแรกนะครับเราต้องมาดูว่าแบงค์เนี่ยเขาอยากดูอะไรเรานะครับโดยส่วนใหญ่นะครับแบงค์เนี่ยเขาจะดูหลักๆอย่างเดียวเลยครับว่าเราสามารถผ่อนชำระบ้านได้จนหมดสัญญาหรือเปล่านะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือดอกเบี้ยนั่นเองครับแน่นอนครับในเมื่อเขาอยากจะดูว่าเราสามารถผ่อนชำระได้จนถึงสิ้นสุดสัญญาหรือเปล่าเนี่ยเขาจะดูอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับนั่นคือวัตถุประสงค์ในการกู้ครับคุณมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับวัตถุประสงค์เพื่ออยู่อาศัยนะครับหรือว่าเพื่อที่จะทำธุรกิจนะครับอย่างที่สองนะครับคุณสมบัติของคุณครับก็จะดูในเรื่องของสถานภาพการศึกษาหรือว่าอาชีพต่างๆนะครับและก็ส่วนที่สามนะครับก็คือความสามารถในการผ่อนชำระนั่นเองนะครับก็จะดูในเรื่องของเงินเดือนในเรื่องของเอ่อรายได้ต่างๆนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือหลักทรัพย์นั่นเองนะครับนั่นก็คือบ้านตัวบ้านนั่นเองนะครับว่ามีมูลค่าตลาดหรือว่ามีมูลค่าที่เขาประเมินเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเอกสารกันนะครับสำหรับเอกสารเนี่ยก็จะมีอยู่สามประเภทด้วยกันครับในการยื่นธนาคารนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเอกสารส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนใบเปลี่ยนชื่อหรือว่าทะเบียนสมรสถ้ามีนะครับและก็อย่างที่สองนะครับก็คือเอกสารด้านการเงินนะครับก็คือหนังสือแสดงรายได้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนหรือว่าการจ่ายภาษีต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึง statement ที่ เขาจะขอย้อนหลังด้วยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเอกสารหลักทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลนบ้านโฉนดที่ดินนะครับ หรือว่าสัญญาซื้อขายนั่นเองนะครับ ทั้ง สาม อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปยื่นที่แบงก์หรือว่าไปขอดู Pre-approve ก่อนได้ครับ หรือคุณสามารถคำนวณการผ่อนชำระบ้านได้ด้วยตัวเองนะครับ หลักการง่าย ๆครับ คุณมีรายได้เท่าไหร่เนี่ยก็หักภาระหนี้สินออกไปนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับแบงก์เนี่ยจะกำหนดอัตราที่เราสามารถมีหนี้ได้ หรือว่ามีภาระหนี้สินได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บางแบงก์ก็อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโดยหลักการนะครับ ก็วันนี้เราก็จะขอคำนวณกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันในหลักการง่าย ๆนะครับ อย่างอาทิเช่น คุณมีเงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่น บาทใช่ไหมครับคุณก็คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณก็จะสามารถมีภาระหนี้สินหรือว่ามีหนี้สินได้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาท คุณก็เอา หมื่นห้าพัน บาทนะครับคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะออกมาเป็นมูลค่าบ้านที่คุณสามารถ ซื้อได้นั่นเองนะครับ หลักการง่าย ๆเลยนะครับ แค่นี้ก็ดูได้แล้วว่าคุณสามารถซื้อบ้านได้เท่าไหร่ครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณมีภาระหนี้สินร่วมด้วยนะครับ ก็คำนวณง่าย ๆนะครับ คุณมีรายได้อยู่ที่ สามหมื่น นะครับ อาจจะมีค่าผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ คุณก็นำ สามหมื่น ไปลบ ห้าพัน นะครับ ก็จะเหลือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็คุณก็นำ สองหมื่นห้าพัน มาคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะออกมาเป็นอัตราที่คุณสามารถซื้อบ้านได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ก็คือข้อมูลดีๆนะครับ ที่เรานำมาฝากกันนะครับสำหรับ Bibury พูลวิลล่านะครับ ที่เฟส ห้า นี้นะครับ ก็เปิดให้จองแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าสำหรับเฟสนี้เนี่ยมีความ luxury มากนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้บางแสนด้วยนะครับ โอเคครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีข้อมูลดีๆ หรือว่ามีข่าวสารอะไรมาฝากเนี่ยต้องติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องทางของ Bibury พูลวิลล่าด้วยครับ